สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda by แม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนมาทำนมข้นหวานด้วยไมโครเวฟค่ะ สี่นาที เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ ในส่วนวัตถุดิบของเราก็จะมีแค่ whipped cream นะคะ เนยค่ะ เกลือชมพูค่ะ แล้วก็หญ้าหวานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เนยตัวนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปทั้งก้อนเลยนะคะ แล้วนำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ หนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ ครบหนึ่งนาทีก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะคนให้เนยละลายเลยนะคะเพื่อน คนให้เนยละลายเข้ากันดีก่อนเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กระบวยนะคะ กระบวยตักแกงเนี่ยค่ะเพื่อน แล้วก็เท whipped cream ใส่ลงไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ห้ากระบวยนะคะเพื่อน แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ วันนี้เราจะทำเยอะหน่อยนะคะ เพราะเขาสามารถเก็บได้ประมาณสองอาทิตย์เลยนะคะเพื่อน คนให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้อร่อยเข้มข้นมากค่ะเพื่อน จากนั้นนะคะเราก็จะเติมเกลือค่ะ เกลือสีชมพูนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งนิดหน่อยนะคะท่านประมาณหนึ่งช้อนชาก็พอค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ รสชาติจะได้อร่อยกลมกล่อมค่ะ คนให้เข้ากันเลย แล้วเราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟสามนาทีนะคะ สามถึงสี่นาทีเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะเพื่อน ครบสี่นาทีก็จะได้แบบนี้นะคะ เพื่อนเราก็จะมาใส่น้ำตาลหญ้าหวานกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เราทำเยอะนะคะ เพื่อนถ้าใครทำน้อยก็ลดปริมาณลงนะคะ เราจะใส่ห้าช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนวันนี้นะ แล้วก็ใช้ตะกร้อคนค่ะเพื่อน คนให้เข้ากันเนาะ ตอนนี้นะคะเพื่อนก็เป็นอันเสร็จเลยนะคะ เราก็จะรอให้เขาเย็น แต่เราจะคนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะเพื่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนน้ำตาลก็ละลายดีแล้ว แต่เราจะพักไว้ให้เขาเย็นนะคะ แล้วเขาจะได้เซตตัวข้นขึ้นนะคะเพื่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกครั้งค่ะ ตอนนี้นมข้นหวานของเราก็เย็นแล้วนะคะ ก็จะเซตตัวข้นแบบนี้เลยนะคะเพื่อน แต่ถ้าแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็จะข้นมากกว่านี้นะคะ นี่นะคะ อร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะ สามารถชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ เพื่อนสูตรนี้นะ ใครจะใส่น้ำตาลหญ้าหวานหรือเกลือเพิ่มก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากรอกใส่โหลกันนะคะเพื่อน เก็บได้นานประมาณสองอาทิตย์นะคะ ทำทีละเยอะๆไปเลยค่ะเพื่อนเวลาเราจะทานก็สะดวกนะคะ ไม่ต้องมานั่งทำนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะทำแบบใส่ไมโครเวฟแบบของเราทำทีละทีละน้อยๆทำทำทีก็ เอออยากทานทีก็ทำทีหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ของเรานะเอา เอาแบบนี้ดีกว่าเราชอบทำทีละเยอะๆนะคะเพื่อน นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาอย่าลืมนะคะเพื่อนโหลนะ เราก็ต้องล้างลวกทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะฆ่าเชื้อก่อนแล้วเราถึงจะมาบรรจุ ใส่ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ก็จะเก็บได้สอง สองอาทิตย์นะคะ เพื่อนประมาณสองอาทิตย์ค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนชิมกันค่ะ อันนี้สูตรขนมปังเราทำคลิปไปแล้วนะคะ คลิปที่แล้วนะคะนี่นะคะ เพื่อนความ ข้นนะคะน่าทานมากๆค่ะเพื่อนรับรองได้ว่าสูตรนี้อร่อยนะคะเนี่ย นี่ค่ะเยิ้มๆข้นๆอร่อยอร่อยเลยค่ะ อืม อร่อยฉ่ำค่ะเพื่อน อืม เข้มข้นค่ะ นี่นะคะเพื่อน ถ้าเราแช่ตู้เย็นนะมันจะข้นกว่านี้นะคะอันนี้ก็ นี่ยังไม่เย็นยังไม่เย็นจัดก็เข้มข้นมากเลยค่ะเพื่อน อร่อยจริงๆนะคะ โอเคนะคะเพื่อนคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สูตรขนมปังธัญพืชนะคะตัวนี้ที่เราทำคลิปไปแล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะคะเพื่อนใคร อยากได้สูตรนะคะก็ไปคลิกดูตรงนั้นได้เลยค่ะ